สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับอังคาร 12 มกราคม 2564 นะครับ 18:29 น.ครับโอ้โหข่าวนี้ก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่มากนะครับ หลังจากที่ เรื่องของ โซลาร์เซลล์ออกมาวันนี้นะครับกอ.ร.มน.ยืนยัน เรื่องของ เอกสาร 45 ล้านบาทติดตั้งโซลาร์เซลล์ในอมก๋อย ปี 62 แต่ไม่มีบ้านแม่เกิบนะครับยอมรับว่าเป็นของจริง ล่าสุดมาเดี๋ยวนี้ไม่นานนี้เองนะครับประมาณไม่เกิน50นาทีแล้ว กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชแจงบ้านแม่เกิบไม่ได้อยู่ใน พื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับซึ่งก็งานนี้ก็ คงจะทำให้คุณ ศรีสุวรรณ จรรยาหน้าแตกไปครับ บ้านแม่เกิบ บ้านแม่เกิบนะครับอยู่ตรงนี้ ถัดไปก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่เสลียงอมก๋อย ผมเคยไปอมก๋อยนะครับไปสอนหนังสือที่โรงเรียนอนุบาลอมก๋อย เมื่อ14ปีที่แล้วครับประมาณนะฮะ กรมอุทยานแห่งชาติชี้แม่เกิบไม่อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ ไม่อยู่นะครับ กรมขออ่านไทย PBS นะฮะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชชี้แจงบ้านแม่เกิบอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ โดยกรมป่าไม้ได้สำรวจพื้นที่ตามโครงการจัดการทรัพยากรที่ดินและป่าไม้ตามมติครม. 30 มิถุนายน 2541 จากกรณีที่นายศรีสุวรรณ จรรยาเตรียมพบนายวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อสอบถาม ปม ปล่อยผุดหมู่บ้านอมก๋อยในเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าวันนี้นะฮะ นายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เปิดเผยว่าพื้นที่บ้านแม่เกิบเป็นหย่อมบ้านของ บ้านศาลาเท หมู่ที่ 15 ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าอมก๋อยราษฎรเป็นชาวไทยภูเขากะเหรี่ยงมีประชากร 177 คน 41 ครัวเรือน หมู่บ้านตั้งอยู่บนภูเขาสูงชัน ทุรกันดาร มีระยะทาง 240 กิโลเมตรจากจังหวัดเชียงใหม่ โดยเส้นทางจากอมก๋อยเข้าพื้นที่ต้องใช้รถขับเคลื่อน4ล้อส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ ทำนาข้าวไร่หมุนเวียนเพื่อบริโภครับจ้างทั่วไปครับ ในพื้นที่ มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช.
บ้านแม่เกิบ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงใหม่มีครู2คนนักเรียน44คน ตั้งอยู่ห่างจากหน่วยจัดการบ้านต้นน้ำจาง ไปทาง ตะวันออกเฉียงเหนือ ระยะทาง38กิโลครับ ชุมชนมีการตั้งถิ่นฐานมาก่อน ตั้งโครงการพัฒนาป่าไม้สูง หรือการจัดการต้นน้ำแม่จางในปัจจุบันในปีพ.ศ. 2522 อยู่นอกเขตพื้นที่รับผิดชอบของ สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านนาเกียน และบ้านแม่เกิบอยู่ห่างจาก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย129กิโลเมตร ห่างจากแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย85กิโลเมตรและห่างจาก อุทยานแห่งชาติแม่เงา30กิโลห่างจากอุทยานแห่งชาติแม่เงา6กิโล ห่างจากแนวนะครับ แนวเขตอุทยานแห่งชาติแม่เงา6กิโลเมตรซึ่งพื้นที่นี้ เขต กรมป่าไม้ได้มีการสำรวจพื้นที่ตามโครงการจัดการทรัพยากรที่ดินและป่าไม้ ตามแนวทางมติครม. 30 มิถุนายน 2541 แล้ว โดยสำรวจและกำหนดเป็นแปลงจะรับรองจำนวน72แปลงครับ รีทวีต21ครับ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย อันนี้ เขาไปหาที่ไหนอะ TOR โครงการส่งเสริมการ ใช้พลังงานทดแทน ธุรกันดารอมก๋อยของกอ.รมน.เนี่ยครับอุตส่าห์ไปหามานะ ไม่มีเขตของ ไม่มีสถานที่ทำการก็บ้านผะอัน ตำบลสุโขอำเภออมก๋อยบ้านจกปก แม่ตื่นอมก๋อยบ้านห้วยไก่ป่า บ้านมูเซอร์หลังเมืองศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่อำเภออมก๋อยนะครับ240วัน45ล้าน45ล้านนะครับ ศรีสุวรรณไม่ขุดขุดไม่หยุดนะฮะ ขุดไม่หยุดบ้านแม่เกิบลุกป่าดราม่า พิมรี่พายอ่ะ ตอนนี้เขาตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่อยู่นะฮะไม่อยู่ ล่าสุดดีกว่า ล่าสุด ประชาชาติธุรกิจเหมือนกันครับนี่ฮะ กรมอุทยานแห่งชาติ แจงแม่เกิบไม่อยู่ พื้นที่อนุรักษ์นะครับคือศรีสุวรรณ จรรยา หน้าแตกไปตามระเบียบงานนี้ หน้าแตกนะครับ ข่าวช่องวันครับอุทยานแห่งชาติ แจงบ้านแม่เกิบไม่อยู่พื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ ไม้พานุพงศ์ กอ.รมน.ภาค 3ติดตั้งโซลาร์เซลล์ใน5พื้นที่ใช้งบ45 ล้านเมื่อปี 62 แต่พิมรี่พายไปติดบ้านแม่เกิบใช้เงินไม่ถึงล้าน บ้านแม่เกิบไม่อยู่นะครับไม่อยู่ ชัดเจนเลยครับนี่ฮะกรมอุทยานแห่งชาติชี้แจง กรมอุทยานแห่งชาติชี้แจงบ้านแม่เกิบไม่อยู่ในพื้นที่ ผืนป่าอนุรักษ์นะครับ Facebook นี่เลยครับประชาสัมพันธ์กรมอุทยาน แห่งชาติและพันธุ์พืชครับ ชัดเจนครับเรื่องนี้จบไปแล้วนะครับคุณศรีสุวรรณก็ กำลังง้างหมัดโดนสวนกำลังง้างหมัด กำลังง้างหมัดไปพอดีโดนสวนครับ สยามรัฐนะครับกอ.รมน.ยันเอกสาร จริงใช้งบ45 ล้านตั้งโซลาร์เซลล์ไม่มีพื้นที่แม่เกิบที่พิมรี่พายบริจาค สปริงนิว1ชั่วโมงที่แล้วเหมือนกันครับบ้านแม่เกิบไม่รุกพื้นที่ป่าครับ ไม่รุกพื้นที่ป่าครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ภาษาเหนือว่า คุณศรีสุวรรณกำลังง้างหลักกุย ง้างหลักกุยเพิ่นโดนสวนก่อน ลงไปนอนเลย นะครับโอเคบันทึกไว้นะครับขอบคุณทุกความเห็นขอบคุณทุกสำนักข่าวที่ผมได้อ่านไปนะครับ ก็บันทึกไว้ครับ 18:37 น.อังคารที่12มกราคม2564ครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ